กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับพบกับดูโลกันเพิ่มเติมก็ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นข่าวไปดูผีดูที่ ดูตีเขาดูตีนะ ผมมีแคนนะโอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้วะ ผมมีแคน ใช่ผมมีแคนจริงแต่ทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้ ดูผมมีแคน โอ้ย เสียงเป็นไรวะเนี่ย อ่ะวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะ เรามาเล่นกันนะ
กาปากกา
จดหมายลงโทษแหลงก็ไม่ใช่ดิอุ้ยเพื่อนละ เพื่อนอยู่
ปากกาสีน้ำเงินมีไหม
ไม่รู้
ไม่เลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับรับของรางวัลกันก่อนนะครับนี่อุ้ย จริงๆมันมาหน้าต้นเกมแบบไม่ได้กดรับไปแหละ <laughs> เมื่อกี้เกียจกด ก็เลยมารับตรงเนี้ย รางวัลนี่คืออย่าง อืมเริ่มกันเลยนะ จะมีมันที่ วันนี้เราจะมา มา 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 มาเล่นเกม โดมิเนก อะไรวะ ปักจิ โดมิ โดมิเน เออ เออ ใช่ โดมิเนเกอร์ ดันต้อง อะไร ไม่ไม่เคย เคยเล่นด่านนี้นะ มันไม่ด่าน โอ๊ยโดน โดนพีซีบ้า ไปแล้วหมดเลย วิสไนด้วยมาสไนโอแลก โอแลกแล้วก็ตุก แป๊บแป๊บนะ โอเค ใช่ อ่า
Enemy taking Charlie. Enemy has Charlie.
จุดบีดูไปจุดซีเลย ซีเลย ไม่ยิงไม่
Capturing Bravo.
มันยิงไม่ถนัด
We've taken the lead. We captured B.
จะเปลี่ยนสไน
Losing Alpha.
แป๊บนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตั้งค่าปุ่มใหม่
We lost A.
ชิดตั้งค่าดิ
We're capturing C. We're capturing Alpha. We captured Alpha. We captured Charlie. Losing B. We lost Bravo. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
ประมาณสักประมาณนี้ นะ
Losing A.
ผมเล่นสามนิ้วเลย
Losing Charlie. Lost Alpha. Heads up. Enemy U A V spotted.
แตกไป
Keep on them. We're winning this one. Enemy U A V spotted.
จะนอนหาแป้มเหรอ ขอไปที่ต้องใช้คำหยาบ มันเกิดมา แตกไป
Capturing A. Losing C.
ล่างนี่ว่า อ้าวไม่มา เปลี่ยนสไนไป ขอเปลี่ยนสไนหน่อย
We captured A.
เปลี่ยนเรียบร้อย
We lost Charlie. Losing Alpha.
เจอแล้วอี
We tied for the lead.
ไม่เห็นเหรอ ฉีดเดินเนาะ
We lost the lead.
แตะไป
Dominated. Take those positions.
ไม่คิดว่ามัน จะแกล้งกันไป
We lost A.
ไหม
Heads up, team. Enemy U A V spotted. Enemy U A V spotted. We're capturing C. We captured C.
แพ้
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ไม่ไม่ไม่รู้เดี๋ยวแก้มือ นี่ค่ะเห็นกัน โอ้โห
Capture the objectives. Enemy taking A.
คันคันคันเชีย เดี๋ยวทำไมมันวิ่งเร็วอย่าง
We're capturing C. Enemy has A.
งงเหมือน กันเที่ยอะไร
We captured Charlie. We lost the lead. Captured.
ไม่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนดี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  ไปไป อุ้ยระเบิดมันมันโอ้ย อุ้ยอุ้ยไฟไฟ
Stealth chopper on standby.
อุ้ยอุ้ยไปไป อ้าแต่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
Losing Charlie. Be advised, hostile stealth chopper inbound.
โอ้ ยเนาะทำไมมันโหดจัง
Capturing Alpha. Enemy E M P systems incoming.
เชี่ยกูโดนระเบิด โดนระเบิดยิงด้วย
Be careful. We lost C. Captured Alpha.
มันก็ยังเดินได้ โดนโดนระเบิดอย่างเงี้ยไปมันก็ยังเดินได้ นี่นี่นี่
Captured Bravo.
แตกไป มันบอกไอ้ ชีเดินเนาะ
Losing Bravo.
อย่าให้ทำหัวร้อนนะ ชีดูดก็ยิ่งไม่สบายอยู่ด้วยไม่อยากตะโกนเนี่ย ถ้าเวลาพูดเบาๆถ้าเวลาพูดเสียงหนักๆอุ้ย
We lost B. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เวลาพูดเสียงหนักๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างเงี้ยเวลาผมแข่ง
Losing A.
เนี่ยมันจะเป็นอย่าง
We're capturing C.
เงี้ย ไม่รู้เป็นไรแต่ก่อนก็ไม่เป็นนะนี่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 แบกไป ไอ้กระจอกมึงคิดว่ากูจะเรียนมึง
Lost Alpha. Bring it up, squad. Enemy U A V spotted.
ไอ้กระจอกไอ้กระจอก แบกไป headshot
We're capturing A.
อืม headshot เข้าหัว เข้าหัว
Hostile V TOL inbound. Capturing Bravo.
เอ๊ะ ผู้ใดที่ ไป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 แพ้แน่เลยแพ้ แพ้ทัน มึงมาเหรอมึงมาเหรอไอ้ไอ้บ้านี่ ไอ้บ้า อุ้ยเสียสับกันดี โอ้แพ้ว่ะ อุ้ย อ้าวไม่เห็นนะ อ่าหวังดีหวังดี ชิงกาเบลชิงกาเบลชิงกาออกตะวัน ฟ้า อีแพ้เราแพ้เราแพ้ไอ้บ้านี่ เราแพ้ละ เอ้ยทำไมกูคิวแค่สิบคน กูกะ เออใช่กูกะ เสียงใครวะ อะไรอันนี้เสียงกูใช่ไหม อ่ะ อ่าคลิปในวันนี้ก็ได้จบไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการกับดิฟและโปรด โปรดโปรดกดกระดิ่งด้วยเวลากด subscribe อะ โอเคบายจบนะ